ปัญหาช้างป่ากับคนนั้นยังคงเกิดขึ้นแทบทุกพื้นที่เลยนะคะ ชาวบ้านที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดตอนนี้กำลังได้รับความเดือดร้อนจากช้างป่าโขลงหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะช้างสีดอที่ชื่อว่าเจ้าน้อยนา สีดอมักจะเข้ามากินพืชไร่จนได้รับความเสียหายอยู่บ่อยครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน ไปติดตามปัญหาช้างกับคนกับคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
ช้างป่าเพศผู้ไม่มีงาที่เรียกว่าช้างสีดอที่ชาวบ้านตำบลศรีหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดตั้งชื่อว่าเจ้าน้อยนาลงจากป่าบนลงมาหากินในสวนของสมพรสลับศรีชาวบ้านที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มอาสาเฝ้าระวังช้างป่าได้แต่ยืนจับตามองอยู่ห่างๆเจ้าน้อยนาไม่มีทีท่าว่าจะผละออกจากสวนทุเรียนง่ายๆแม้ชาวบ้านจะใช้ไฟสปอตไลท์ส่องใส่ก็ตามทีไม่นานมันก็ตรงเข้ามาใกล้บ้านพักมากขึ้นและยังคงไม่สนใจชาวบ้านที่เฝ้าจับตาดูมันอยู่ เมื่อถูกส่องไฟนานๆเข้าจนรู้สึกรำคาญมันจึงเหยียบถังน้ำพลาสติกหรือราวตากผ้าไม้ของชาวบ้านก่อนจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปกระนั้นก็กินเวลานานกว่าครึ่งคืน
เขาเตะถังเขาแหละ <laughs> ประจำเขาชอบ ถังเนี่ยเจอที่ไหนไม่ได้เขาจะเตะเล่นของเขาประจำส่วนมากคิดว่าเล่นนะครับเพราะเมื่อก่อนนี่เตะทิ้งครึ่งชั่วโมงอะตามทางเนี่ย
เมื่อเจ้าน้อยนากลับเข้าป่ามันทิ้งความเสียหายเอาไว้เบื้องหลังถังพลาสติกที่แตกหักเสียหายชาวบ้านได้เพียงแต่ทำใจ
ครับหลังจากที่ช้างป่าลงมากัดกินพืชผลทางการเกษตรนะฮะทำให้ชาวสวนยางต้องใช้เวลาในการกรีดยางเพิ่มจาก 1 ชั่วโมงกลายเป็น 6 ชั่วโมงนะซึ่งต้องระมัดระวังในเวลาการกรีดไปด้วยครับ
ชาวบ้านศรีหนองบอนต้องเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำมีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งที่อาสาเฝ้าระวังและคอยขับไล่ช้างป่าโดยเมื่อเกือบ1 เดือนก่อนหน้านี้ช้างป่าเพศผู้ตัวหนึ่งทำร้ายเจ้าหน้าที่อุทยานถึงแก่ชีวิตยิ่งสร้างความหวาดกลัวมากขึ้นกระทั่งสาครเกลี้ยงถนอมถึงกับไม่กล้าออกมากรีดยางตอนกลางคืน
เดินทุกคืนถ้าเจอกระติกน้ำกรดกระทืบหมดเลยเจอทั้งยาฉีดก็กระทืบทุกวันนี้ไม่กล้าตัดยางกลางคืนเลย มันต้องรอสว่างเนี่ยพอสายหน่อยยางก็ไม่ออกไง เราต้องตัด ประมาณตี 3ตี 4เงี้ยแต่ช่วงนั้นเขาอยู่พอดีกำลังหากินถ้าไปเราไปเจอเขาก็ลำบากอันตราย
ช้างป่าโขลงนี้มีอยู่ราว 20 ตัวลงมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในมาหากินในพื้นที่ 4 ตำบลของอำเภอเขาสมิงและบ่อไร่จังหวัดตราดที่อยู่ห่างออกมา 250 กิโลเมตร อรรถพล ดวงจินดารายงาน